เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมกับผมในตาบัชเชียวกับเกม genshin Impact กันเลยครับผมซึ่งอันตอนนี้มันมีกิจกรรมพิเศษนั่นเองนะคือผมมาทำเผื่อไว้เตือนเตือนนะครับว่าเผื่อบางคนอาจจะลืมกดเข้าไปเล่นนั่นเองนะ มันจะกดเข้าไปเล่นเกมในเว็บเพจนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกดไปกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมก็จะเป็นการเดินเรือที่ต้องใช้พลังงานกิจกรรมนี้ต้องให้คนเลเวล rank สิบขึ้นไปนะครับถึงจะเล่นได้นั่นเองนะ ก็จริงๆมันเกมเว็บพวกนี้ที่หลายๆอย่างทำมาก็ไม่ค่อย ยุ่งยากเท่าไหร่แล้วส่วนใหญ่ก็จะแจกของที่ค่อนข้าง เอาเก็บไว้หยอดได้นั่นเองนะก็คือเห็นไหมครับปลดล็อกพื้นที่แปดแห่งเราก็จะได้ของนะนี่คือผมเล่นไปแล้วก็จะได้ Primogem เช่นเดียวกันเห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันจะแจก Primogem ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับก็น่าจะครั้งอยู่ประมาณสามสิบ ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก็เกือบเกือบหมุนหนึ่งนั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเขานะครับผม อ่ะอันนี้คือเขาจะให้กดจังหวะให้ทันกับจังหวะปึ๊กปึ๊กนี่ครับ นี่คือผมไม่กดไม่ทันนั้นเนี่ย ปึ๊กปึ๊ก อ๋อไม่ทันอีกแหละ อารมณ์เหมือนกดพิน เพลงในเกมนะครับ หกห้าสิบหกต่อหก ก็จริงๆต้องการกดค่อนข้างเยอะเลยนะมีกดแชร์บันทึกด้วยนะแต่เราไปต่อกันเลยแล้วกัน กดแชร์บันทึกก็ได้ ก็มีคัดลอกอะไรพวกนี้นะครับมีน่าจะมีผลเกี่ยวกับการการเติม stamina นะครับผม เราไปกันต่อเลยครับผม นี่มันก็คืออันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าเรามีทางซ้ายขวา และตรงนั่นเองซึ่งผมเคยไปเล่นแล้วคือคือซ้ายและข้างหน้าของเราไปเลี้ยวขวาแล้วกันนะครับ โอเคถ้าไม่ขึ้นว่าเราเคยผ่านแล้วเราสามารถเลือกได้ทุกข้อนั่นเองนะ แล้วก็จะชิ้นส่วนมา ก็พลังงานจะลดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ นี่คือในเรื่องจริงเราน่าจะสามารถเลือกนี่ไงเราสามารถเลือกได้เพื่อ ปลดล็อกพื้นที่เห็นไหมจะมีขีดถูก กับจุดๆเราก็แค่เลือกอันที่เรายังไม่เคยเล่นยืนยันไปเลย แอป มันจะบอกว่าไหนเราสำรวจแล้ว เราก็แค่ไปอันที่เราไม่ได้สำรวจนั่นเองนะ กด อื้อหือรู้สึกง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะ ไง perfect นะครับผม เราไปต่อเลยเราไม่ต้องแชร์ พลังงานไม่เพียงพอก็จะไม่ต่อในเรื่องให้นั่นเองนะ อ่ะ เรามาดูกันหน่อยแล้วกันนี่ อ่ะ ได้ Primogem แล้ว ตอนนี้ผมปลดล็อกไป ยี่สิบสอง แห่ง ก็ยังเหลืออีก เยอะเหมือนกัน กว่าจะได้ครบนั่นเองนะ แน่นอนครับ เดี๋ยวเขาก็จะรีอีกทีตอนวันเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งของเขา อ่ะ เรามาดูคู่มือกันหน่อยแล้วกัน นี่ นี่ครับ มีอัลบั้มความ ท้าทายสำเร็จ ก็คือเหมือนเก็บภาพเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลเดินเรือ ขอดูหน่อยครับ อันนี้คือได้สี่ทับสี่ใช่ไหมคือครบ อ่ะ เดี๋ยวไปปลดล็อกเดี๋ยวนี้ อ่า แสดงว่านี่คือต้องใช้ฟื้นฟู ลอกชิ้นส่วนประกอบให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ อ่า ก็แค่เปิดประกอบภาพเฉยๆ ต้องเป๊ะไหมเนี่ย หมุนได้ด้วยนะ เรียบร้อย นี่แล้วก็จะได้ของด้วยนะ ไม่ได้สกุระโมจิแล้วก็โมลา นั่นก็คือเงินนั่นเอง ได้รับของไปแล้ว นี่เราก็เลือกลบปลดล็อกได้ ทุกอันที่มีจุดๆๆพวกนี้คือปลดล็อกได้หมด อ่ะ อันนี้แค่ปลดเรื่องราวเฉยๆเนี่ย โอ้สบาย อันนี้ต้องใช้พลังงานนะครับ ก็คือผมไม่มีก็คือข้ามไป มา มาดูกิจกรรมก่อนส่งท้ายสักนิดหนึ่งสำหรับอีเวนต์นี้แล้วกันนะครับผม เนี่ย ปลดล็อกพื้นหนึ่งพื้นที่ต้องใช้พลังงานสิบแต้ม จะได้รับพลังงานหลังจากผ่าน quest ที่สถานีเติมพลังงาน อันนี้พายุโขมกระหน่ำก็ที่ผมกดเล่นนั่นเองนะครับ ก็คือไอ้กฎเมื่อกี้ห้ามห้ามล่มมากกว่าคือต้องให้ได้ผ่านมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะผ่าน นั่นเองนะซึ่งมันก็ไม่น่าจะยากขนาดที่ไม่น่าจะผ่านกันนะครับผม ถ้าหากพื้นที่ปัจจุบันยังไม่ได้ปลดล็อกหลังปลดล็อกปกป้องเลยสำเร็จจะปลดล็อกพื้นที่ปัจจุบันและสูญเสียพลังงานสิบแต้มซึ่งผมไม่มีนะครับก็เลยทำไม่ได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเคยต่อสู้ใน ต่อสู้ปกป้องเรือในเขตที่เคยปลดล็อกไปแล้วจะไม่สูญเสียพลังงานซึ่ง ผมเล่นในด่านที่ยังไม่ ยังไม่ได้ปลดล็อกก็เลยยังถือว่าต้องเสียพลังงานนั่นเองนะ ยังไงครับ พลังงานสิบแต้มเมื่อแชร์ภาพที่ระลึกล้มเหลวและจากการท้าทายจะได้รับพลังงานสิบแต้มเพื่อใช้ท้าทายต่อไป พลังงานนี้รับได้แค่วันละครั้งซึ่งผมทำไปแล้วนั่นเองนะครับผม เนี่ยชิ้นส่วนมาเราก็แค่ประกอบในเรื่องเราก็ได้ของอันที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ อัลบั้ม การเดินเรือนะครับภายในอัลบั้มก็มีภาพอย่างที่ผมบอกก็มีภาพแปะๆให้ดูเป็นเนื้อเรื่องก็ลอง หลังจากที่รับเสร็จแล้วก็ลองไปดูกันนะครับผม เห็นไหมครับผู้ต้องการแรงค์สิบขึ้นไปนะครับเพื่อร่วมกิจกรรม quest เติมพลังงานจะ refresh ทุกๆเที่ยงคืนของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ทุกครั้งที่ปลดล็อกข้อมูลใหม่จะรับโมรารางวัลส่งไปในจดหมายของเกมนะครับ ก็คือเราต้องไปรับอีกทีตอนในเล่นเกมตัวหลักนั่นเองนะ แชร์กิจกรรมครั้งแรกเพื่อรับรางวัล หนึ่งหมื่น โมรานะครับก็อย่าลืมแชร์นะครับเพื่อได้เงินฟรีอีก หนึ่งหมื่น เนี่ยแค่ละกันแล้วกันซากุระโมจิและ ไทโคโรดันโกะอันนี้คืออะไรเนี่ย ไทคัลเลอร์ดันโกะดังโกะน่าจะเป็นขนมนะดังโงะ จะทำการส่งมาจดหมายเลยสามวันหลังจากเปิดเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จดหมายไม่ได้สามสิบวัน ก็คือหลังจากอัพ patch เป็น สองจุดศูนย์ เราจะได้ซากุระโมจิและก็ไทคัลเลอร์ ดังโงะนะครับอยู่ในจดหมายต้องเก็บภายในสามสิบวันนะครับผม คราวนี้พลังงานหมดในตอนนั้นที่ผมทำเมื่อตอนต้นนะจะเห็นได้ว่าผม ไม่ได้กดแชร์ให้แล้วเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นมาเป็นสีแดงแล้วสามารถกดแชร์ได้แล้วนะ เราก็แค่กดคัดลอกก็ได้เห็นไหมเราก็จะแต้ม กดไป Facebook เราก็จะตัดมาเลยนะครับเพราะว่ามันก็แค่กดมันก็จะลิงก์ไปที่ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม คราวนี้ก็เลยพังเพิ่มมาอีกสี่สิบนะครับเรามาดูดีกว่าเราต้องเคลียร์อะไรเพิ่มไหม อันนี้เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วต้องพยายามเคลียร์ให้หมดทุกชิ้นนะครับผม งั้นเราไปเป้าหมายใหม่เลยดีกว่าเราค่อยมานั่งเก็บทีหลังน่าจะมีผลมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอีเวนต์แบบเดิมนะ เพราะงั้นกดข้ามแน่นอนนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลา โอเค คราวนี้ผมก็จะหมดแล้วนะ ไม่สามารถแชร์ได้แล้วนี่พลังงานครบแล้ว ต้องรอภารกิจลดอีกนะเขาจะ refresh ในอีกเจ็ดชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับผม นะเรามาดูหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้หลังจากนั้นแล้วเราได้อะไรเพิ่มบ้าง อัลบั้มก็แค่แค่ภาพนะ แต่พวกนี้นี่สามารถปลดล็อกได้ด้วยเดี๋ยวนี้ แล้วถ้ากดฟื้นฟู กดไม่ได้เราต้องมานั่งเรียงเอง อ๋อถ้าดูจากอันนี้เหรอครับ ผมเอาสี่เหลี่ยมเอาละเส้นตรงเป็นฐานอยู่แล้ว อันนี้ก็จะมีเส้นตรงแล้วก็บอกแค่เส้นตรงสองเส้นเข้าด้วยกัน แล้วก็นี่นิดหน่อยหน่อย เรียบร้อย อ่าอันนี้ปลดล็อกโดยไม่ได้ต้องทำอะไรเลยนะครับผม อืมใช่อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้น่าจะอยู่ขวาสุดหรอมั้ง อันนี้ มันน่าจะแบ่งสอง สองฝั่ง เพราะงั้นถ้าเราเลือกสักอันใดอันหนึ่ง แล้วก็หมุนเอานะครับ คาดว่าจะเป็นไปได้ คาดว่าจะเป็นไปได้ นี่สิ แล้วก็นี้ เรียบร้อย ตังค์ล้วนๆเลยครับผม อันนี้อะไรเนี่ย รับแล้ว รับแล้ว ส่วนใหญ่ผมน่าจะรับหมดแล้ว จะเหลือบางอันที่เราคือพวกปุยนี่ ต้องใช้ล่องเรือนะครับ ซึ่งผมไม่มีพลังงานแล้วผมก็ต้องไว้ทำทีหลังแล้วแหละ งั้นที่กดรูปเรือ โอเค เราก็จะได้ไพโมเจมมาแล้ว ปลดล็อก ยี่สิบห้า แห่งครับผม ก็จะประมาณนี้นะ จริงๆเราไม่แทบต้องทำเลยครับ เราแค่เปิดเล่นปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเลื่อนรันมาให้แค่เราอย่าไปกดซ้ำอันเก่าแค่นั้นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แถมอีกนิดนึงแล้วกันนะ ตอนที่เราเลื่อนเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราเลื่อนแล้วเมาส์มันไปยากใช่ไหมให้กดคลิกขวาขึ้นมาแทนนะครับ ฉากก็จะหยุดให้ แล้วเราสามารถย้าย เราจะสามารถย้ายได้ว่าเราอยากไปทางไหนมากกว่า เห็นไหม นี่คลิกซ้ายแล้วก็ลงมาคลิก เอ้ยไม่ใช่คลิกซ้าย คลิกขวาแล้วกดคลิกซ้ายในการเลือกนะครับ เราก็จะสามารถเลือกยืนยันพื้นที่ได้นั่นเองนะ ไว้ใช้สำหรับเปลี่ยนในเรื่องที่เราต้องการนั่นเอง แล้วก็จะก็คือพูดง่ายคือเขาบอกให้เคลียร์ก่อนถึงเวลา สองจุดศูนย์ นั่นเอง ก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปเข้าเกมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไปดูของ อ่าเนี่ยเมื่อเรากลับเข้าเกมมันจะขึ้นมีจดหมายใหม่นะครับผมก็เปิดหน้าขึ้นมากดที่จดหมายนั่นเองนะครับผม นี่ก็ที่ได้มาก็จะอยู่ตรงนี้หมดแล้ว สามสิบ Primogem แปดพัน สามสิบ หมื่นห้า หมื่นห้า เฮ้ยรู้สึกเมื่อกี้มีซากุระโมจิ ด้วยแสดงว่าความหมายเขาน่าจะหมายถึงซากุระโมจิจะมาตอน สองจุดศูนย์ เท่านั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีนั่นเองนะอันนี้คืออาจจะเป็นการคาดเดาอยู่เหมือนกันไม่เป็นไร เราก็กดรับทั้งหมดไปเลยแล้วกัน อ่ะก็จะเป็นการ เป็นอะไรอีเวนต์แจกเพชรง่ายๆแล้วกันนะครับเพราะยังไงผมเชื่อว่าในตอนที่เล่นกับอินาซึมะ น่าจะมีตัวละครหลายตัวที่ท่านผู้ชมอยากได้กันนะครับอย่าลืมนะครับมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับงั้นเดี๋ยวขอย้ำอีกสักนิดนึงแล้วกันเผื่อพลาดนะ ก็อย่าลืมครับวิธีเข้าเล่นก็แค่กดกิจกรรมพิเศษเข้าไปแค่นั้นเองนะครับผมแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าเว็บเบราว์เซอร์ให้นะครับแล้วก็ไปเล่นกันตรงนั้นนั่นเองนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกครับมันเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือทำเผื่อเตือนไว้สำหรับใครบางคนที่แบบรีบเล่นแล้วลืมดูว่าเฮ้ยตรงนี้มีจุดกิจกรรมนะเดี๋ยวลืมไปเล่นแล้วอด Primogem ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดผิดพลาดก็ฝากขอไปและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผมและที่สำคัญนะท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับเพื่อกำลังใจในการทำคลิปเกมเค็มจริง อิมแพ็ค กันต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันกันคราวหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย